ครับ FC ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ให้กำลังใจน้องต้นข้าวเนาะ นะครับ อย่าร้องไห้ ขอให้สู้ๆนะน้องต้นข้าว แมงกะบี้มาทันอยู่นะครับ นี่ครับแม่ น้องข้าวอยู่ตรงนี้อยู่ช่วงถ่ายรูปนะครับ สู้ๆนะน้องต้นข้าวนะ FC เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วยครับ เข้มแข็งนะ เข้มแข็งไว้น้องต้นข้าวครับ ครับยิ้มหน่อยครับน้องต้นข้าวครับ นั่นแหละครับ FC เห็นความน่ารักไหม น่ารักมากๆเลยครับ เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวเสมอครับ แมงกะบี้แล้วก็ FC น้องน้องต้นข้าวทุกคนรักกันครับผมสู้ๆครับ
ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่รู้คิวเลยอ่ะ
ต้นข้าวสู้ๆต้นข้าวสู้ๆเข้มแข็งนะครับ FC ทุกคนรักน้องต้นข้าวนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจอยู่สุพรรณก็ได้พี่หมู ตรงนี้หวยออกอาจจะอยู่สุพรรณก็ได้นะไม่แน่ เอาเข้าเร็ว